วิ ชา จะ รณะ สัมปันโนเอาตัวนี้นะ อ่าวิชาจนะสัมปันโน บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยเขาจะแปลแบบนี้บาลีบุคคลเนี่ยสัมปันโนผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะบุคคลนั้นเป็นผู้ประเสริฐ
อ๋อ
ที่สุดในหมู่เทพและมนุษย์ทั้งหลายอันนี้วิเคราะห์แค่ตัวนี้พอ
ครับ
ถ้าเราแปลให้มันมันลึกซึ้งกระโดดข้ามกำแพงหน่อยอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องก็บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วย คือคือคือผู้รู้จริงด้วยวิชาวิชาคือความรู้นะครับ ถึงพร้อมด้วยวิชา และประพฤติตามที่รู้ด้วย
โอ้
เราจะแปลว่าถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะจรณะคืออะไรคือประพฤติตามที่รู้น่ะบุคคลนั้นน่ะเป็นผู้ประเสริฐที่สุดเป็นผู้เลิศที่สุดนะครับในหมู่เทพและเทวดาเนี่ยพระเจ้าตอบมาแล้วนี่ดูพระเจ้าตอบไม่ไม่บอกเพราะพระองค์เลิศด้วยเนี่ยตอบให้คิดเอาคือบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาอ่า และและประพฤติ ถึงพร้อมด้วยความรู้เหมือนกันนะและประพฤติตามที่รู้นั้นได้ด้วยบุคคลนั้นนะเป็นผู้ประเสริฐเนี่ยพระเจ้าตอบมาแล้ว
สุดยอด สุดยอด
ครับวิชา อ่ะ
แปลยาว
แปลแบบนี้กันแต่ถ้าเราแปลประโยคสองก็จะแปลนี้บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ต้องย่อบุคคลนะ
คือถ้าเรานี่เป็นการอธิบายอ่ะเนี่ยเราเป็นชั้นก็เรียกว่าชั้นอรรถกถาแต่ว่าสมมติว่าพุทธเจ้าตรัสแบบเนี้ย
ครับผม
บุคคลรู้ธรรมเต็มเลย บรรลุธรรมเป็นร้อยเป็นพันเลยบรรลุธรรมนะครับทีนี้ว่าบางคนไม่บรรลุธรรมก็เรียกว่าชั้นอรรถกถาเหมือนเรามาเขียนกระทู้นะครับแล้วก็มาอธิบายอ๋อบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา ด้วยความรู้และประพฤติตามที่รู้ความรู้นั้นได้นะเป็นผู้ประเสริฐที่สุดไม่ใช่รู้อย่างเดียวประพฤติไม่ได้ก็ไม่ประเสริฐใช่ไหมครับ เหมือนผมเนี่ยแหละ
ผมชอบคำแปลที่
เหมือนผมเนี่ยเปรียบเสมือนทัพพีในพระเจ้าว่าเนี่ยเปรียบเสมือนทัพพีทำแกงทำกับข้าวได้เป็นร้อยๆชนิดเลยแต่ทัพพีไม่เคยริมรส แกงเลยผมเรียนธรรมะเยอะแต่ไม่เคยเข้าเส้น คือไม่ไม่เคยเข้าเข้าจริงอยู่แต่ว่ามันไม่ลึกซึ้งไม่ได้บรรลุธรรมอ่ะคือเหมือนทัพพีไม่อ่านตั้งอ่านโน่นอ่านนี่เหมือนทัพพีเลยผมอะทำแกงอ่ะหลายหลายร้อยชนิดพันชนิดแต่ไม่เคยลิ้มรสเลย แต่ก็ลิ้มรสนิดๆ อันนะครับ อันนี้เราเข้าเรื่องเรา อันนะครับเปิดหน้าสองสองหกนะครับสองสองหกอ่าเดี๋ยวจบเดี๋ยวก็จะจบแล้วครับ อ่า เราเรียนเรื่องสนธินะครับสนธิ
อาจารย์รักจริง
นะครับ ก็พยายามมามาเรียนอย่าอย่าขาดถ้ามันไม่ต่อเนื่องแล้วจะไม่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจแล้วก็จะพา แต่พาเบื่อไม่อยากเรียนขนาดมาเรียนยังไม่อยากเข้าใจเลยคือบางทีมันเข้าเข้าใจหลวงพี่มันจำไม่ได้ นะบาลียากง่ายอยู่ที่การฝึกฝนต้องไปอ่านไปท่องผลก็จะดลเข้าใจได้ดี ถ้าหลักเขาอ่อนมาฟังครูสอนง่วงนอนเต็มทีถึงจะเข้าใจดีพรุ่งนี้ก็ลืมลืมมันต้องไปท่องไปทวนนะทวนบ่อยๆนะครับอาทีนี้เราเปิดหน้าสองสองหก
หรือ
สอง